สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้เหมือนเคยมีของดีมารีวิวอีกแล้ว เป็นอะไรที่ต้องยอมรับว่าเรื่องเจ็บตัวนะ แต่ก็คือเอามาทำในช่องนี่แหละ ให้งานมันคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออจัดไปครับ จริงๆผมบอกให้นะ <laughs> เร็วๆนี้จะได้เจอของใหญ่จาก DJI นะ ผมสั่งซื้อ DJI Mini สาม Pro เพื่อนๆรู้แล้ว โดรนครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้ว ตัว อาร์ ซี เวอร์ชันด้วยนะ จะได้เห็นจอพร้อมการทำงานไปเลยนะ เพื่อให้ช่องเนี่ย มันมีมุมมองภาพแปลกๆนะ ประมาณนั้นนะ อยากจะทำให้ช่องแบบมันมีมุมมองรายละเอียดแบบใหม่ที่เป็นโดรน เป็นภาพมุมสูงอะไรเงี้ย เวลาที่ผมไปรีวิวพวกรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์ ต่างๆที่เป็นแนว adventure หน่อยอ่ะ ก็ประมาณนั้นก็เอามาใช้ในกิจวัตรประจำวันส่วนตัวเวลาผมไปเที่ยวนะ ก็เร็วๆนี้เพื่อนอาจจะได้เห็นมุมมองแปลกๆนะ <laughs> แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า DJI ที่ผมได้มาในวันนี้ เอ๊ะ เรียกว่าได้มา เรียกว่าซื้อดีกว่า ไม่มีสปอนเซอร์นะบอกก่อน สปอนเซอร์จะเข้าก็ว่าได้นะครับ มาตอนนี้รออยู่นะครับ DJI หลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ให้ดู นี่คือแพ็กเกจที่เขาให้มาในกล่องครับ ตัว DJI Mic ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นที่ฮือฮาทั่วโลกมากๆสำหรับตัว DJI Mic นะ เพราะว่ามันเป็น killer product คือฆ่าทุกคนในตลาด บอกเลยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังตัว R ยี่ห้อดังตัว B ยี่ห้อดังตัว S โดนฆ่ากระจายหมดเพราะอะไร มันมาด้วยฟีเจอร์ที่ครบมากๆนะครับ ตัวนี้คือหน้าตาของ DJI Mic ครับ นี่ DJI Mic หน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่ นะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ผมเคยใช้ ดี ตัว Mic Wireless ที่เป็นตัวเล็กๆนะ ตัวนั้นเป็นของโบย่านะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าใช้มาสักพักใหญ่ๆ ถามว่าเสียงดีไหมก็เสียงดีนะ แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอย่างอื่นที่ผมอยากได้ โอ้โห แดดมา <laughs> เมื่อกี้แดดไม่มี ตัวนี้แดดมา <laughs> อย่างร้อนเลยทันที ไม่เป็นไร ไหนๆก็ทำแล้วนะ เอ่อ กับตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นผมใช้ DJI Pocket สอง นะครับ เป็น เป็นชุด Combo Creator ก็จะมีตัว Mic Wireless ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีครับ หลายๆคลิปตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ผมใช้ตัวนี้ถ่ายนะครับ DJI Pocket สอง นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวกล้องเอ่อตัว Sony ซี บี วัน แล้วนะ ผมมาใช้ตัวนี้แทนนะ ซี บี วัน ก็ ก็เลยแบบ นะ เก็บเข้าตู้กันชื้นไปแล้ว <laughs> อ่ะพูดเยอะมาดูดีกว่า ข้างในมีอะไรครับ นี่เปิดฝามาปั๊บ เจออะไรไม่เจอ <laughs> มีตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรให้ดูก่อน ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเคสหรือกระเป๋าครับ นี่เขาให้กระเป๋ามา ขอบอกว่างานดีมาก เห็นไหม งานโคตรดี นี่ดูดิ สกรีนมาชัดเจน ทำแบบว่าเหมือนเป็นลายคาร์บอนด้วยนะ ดูดิ ข้างในให้อะไรมาบ้างครับ ข้างในให้ นี่ ให้สาย ยู เอส บี Type C นี่ตรงนี้ Type C นะ และนี่ Type A ครับ ให้มาด้วย แล้วก็ให้สาย ที อาร์ เอส สำหรับตัวกล้องนะครับ ไม่ใช่เป็นสาย ที อาร์ เอส นะ อาร์ อาร์ เอส ใช้กับโทรศัพท์มือถือ ที อาร์ เอส ใช้กับกล้องนะครับ แล้วก็ให้ Dead Cat มาอีก สอง อัน ซึ่งผมว่า Dead Cat ของตัว DJI Mic เนี่ยมันดีนะ ตรงที่อะไรเนี่ย Dead Cat ให้มา สอง อัน ตรงที่มันเป็นสลักล็อก เป็นสลักล็อก ถ้าเป็นตัว DJI ตัว Pocket สอง ที่เป็น Mic Wireless ตัวนี้ชุด Combo Creator เนี่ย ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เนี่ย ไอตัวขนปุกปุยเนี่ยเขาเรียก Dead Cat มันเป็นแม่เหล็กครับ ดูดติดเข้าไปกับตัวไมค์แล้วเวลาจะเอาออกก็ดึงออกเลย ซึ่งผมว่ามันหลุดง่ายไปหน่อย ตัวนี้มันติดแน่น เพราะอะไรมันเป็นสลักล็อก เดี๋ยวไว้ค่อยทำให้ดูนะครับ อันนี้ขอเก็บเข้ากล่องไปก่อน แล้วก็มีตัวคู่มือครับเนี่ยมีตัวคู่มือ DJI Mic นะในการที่เราจะใช้งานนะครับ เป็นเป็นสเปคอะแล้วก็เป็น starter starter guide นะว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับนี่แต่ผมว่าคนที่เคยใช้ก็จะใช้เป็นอยู่แล้วนะอ่าตัวนี้จริงๆต้องบอกว่ามันมีข้อดีนะจุดตำแหน่งยึดไมค์นี่มันมีแม่เหล็กดูดด้วย อันนี้ผมว่าโคตรเจ๋งเลย มันซ่อนไมค์ได้อะทำให้มันดูเล็กลงอะเพราะอย่างตัวนี้ที่เห็นมันก็จะคลิปแบบนี้ถูกปะนะครับ แล้วก็พระเอกของเรานี่อยู่ในกล่องนะครับ หมดแล้วนะข้างในไม่มีแล้วนะ กล่องนี้นะครับ เทมาหน่อยนะนี่โหจำเป็ดขอบอกว่า packaging ของตัวกล่องโคตรเทพสวยมากลายแบบเหมือนจะจะเป็นคาร์บอนก็ไม่ใช่นะ คือลายแบบ texture ทำดีมากนี่ดูนะ เป็นลายลายเป็น texture เลยนะ ไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่แบบว่าเป็นพิมพ์ลายมานะ เป็นลายนูนเลยนะนี่ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ แต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นผิวเรียบสกรีน ไม่ใช่สกรีนด้วยเป็นปั๊มนูน DJI มาเลยนะครับ พอร์ตด้านหลังเป็นพอร์ต Type C นะนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นตัวบอกครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เวลาที่เราชาร์จของตัวเคสนะครับ ตัวเคสก็ชาร์จของตัว DJI Mic ได้ประมาณเท่าไหร่วะ รู้สึกจะครั้งหนึ่งมั้งนะผมจำไม่ผิดนะนะครับ นี่เปิดฝามาก็จะเจอตัวเครื่องเลยฮะโอ้โห แจ่มมากนะนี่เปิดฝามาคือพร้อมใช้อ่ะ เนี่ย ตัวมันมีอะไรบ้างเนี่ยผมให้ดูก่อน ไมค์เนี่ยมีสองตัวนะ มีสองตัวนะครับสองตัวอย่างที่เห็นสองตัว แล้วก็มีตัวตัวรับสัญญาณนะครับ ตัว transmit มีสองตัว ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จุดที่มันเจ๋งมากคืออะไรก็คือสังเกตดูเพื่อนๆสังเกตด้านบน มันจะมีพอร์ตที่ใช้ในการต่อ Lightning กับ Type C ครับ อยู่ตรงนี้เลย คือพร้อมใช้อ่ะนะ คล้ายๆกับตัว Boya ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวไมค์ body เล็กมาก เนี่ยเทียบกับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ จะมีเสียงก๊อบแก๊บหน่อยนะ เทียบกับตัวอ่ะผมเอา Dead Cat ออก เทียบกับตัว DJI Pocket สอง ที่เป็น Creator Combo นะ กับตัวนี้คือ DJI Mic นะ เล็กกว่าอีกอ่ะ เห็นไหมดูดิ โอ้โห แล้วเนี่ย DJI Pocket สอง มันเป็นแม่เหล็กเนี่ย ผมก็ต้องดูดมันแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งโอโอกาสหลุดมันง่ายกว่า เนี่ย เนี่ยผมติดเข้าไป เนี่ยมันมีโอกาสมันหลุดแล้วนะ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย อืมใส่เข้าไปเป็นแม่เหล็ก แต่ของตัว DJI Mic เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู มันเป็นเขี้ยวล็อก มันไม่หลุดครับ ผมชอบนะ อันเนี้ยเวลาไปทำคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมกลัวมากเลยว่าไอ้ตัว Dead Cat จะหลุด เนี่ยผมสวมเข้าไปอย่างนี้นะ สวมเข้าไป เดี๋ยวสวมกัน ปุ๊บเออมองไม่เห็น อ่า ปุ๊บสวมเสร็จแล้วก็บิด พอบิดล็อกปุ๊บนี่ไง มันไม่หลุดไง เออ อันนี้ผมว่ามันดีมากอะแล้วพอจะเอาออกก็บิดเหมือนเปิดขวดน้ำอะนะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Boya ตัวเก่าที่ผมใช้คือทันทีที่ยกออกมาจากตัวแท่น มันจะเปิดทำงานทันที มีไฟสีเขียวไฟสีแดง ไฟสีเขียวคือยืนยันว่าตัวเครื่อง on แล้วนะครับ แล้วก็ไฟสีแดงคือผมสามารถจะกดไมค์ เพื่อบันทึกแยกได้ ตัวนี้มี internal memory แปดกิกนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถบันทึกเสียงไมค์ได้ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ มันจะเขียนว่า สิบห้าจุดหนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็บันทึกแบบ wave file ยี่สิบสี่ บิต นะครับ ปุ่มก็จะมีตามนี้นี่ด้านข้าง ปุ่มที่ใช้ในการ กดรีโมทเวลาเชื่อมต่อกับมือถือนะใช่เราจะจะกดเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพ อันนี้ทำได้นะ จริงๆมันเป็นปุ่มลิงก์ใช้ในการ pairing นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ใช้ในการกดบันทึกแบบ manual นะครับ เพราะมี memory ในตัวนะครับ ส่วนนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการปิดเครื่องนะครับ กด สอง ครั้งก็เป็นการ mute ไมโครโฟนฮ่าเป็นไง แล้วก็มี line out นี่เห็นแล้วไม่ใช่ line out สิ line in สำหรับต่อไมโครโฟนแยกเป็นไมค์ external นะครับ ด้านข้างเป็น Type C ชาร์จแบตได้ แล้วก็ Type C ตัวนี้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ต่อเข้า iPad ได้ในการดึงไฟล์ที่มันบันทึกเสียงไว้เป็น wave file ออกมาใช้งานได้ ซึ่งนี่ผมโคตรชอบเลย เจ๋งมาก นะครับ แล้วก็นี่โคตรเจ๋งนี่ตัวนี้คืออะไรนี่ belt clip มันใช่ไหมแต่ขอโทษครับมีแม่เหล็ก ผมแกะแม่เหล็กออกมาเนี่ยสไลด์ออกมาเนี่ยเป็นแม่เหล็กเห็นไหม หมายความว่าอะไรเราเหน็บเข้าไปตรงนี้ได้ถูกไหม เหน็บเข้าไปแบบนี้ มันก็เล็กนะ แต่บางคนอาจจะยังไม่ชอบใช่ไหม มันเก็บได้ดีกว่านี้เนียนกว่านี้คืออะไรเอาแม่เหล็กตัวนี้นะเอาไมค์เนี่ยใส่เข้าไปข้างในเสื้อ แบบนี้อาจจะมีเสียงคุกคักคุกคักหน่อยนะเพราะไปโดน DJI Mic ข้างๆ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ย เนียนไหม เห็นนะ เทียบกับไอตัวไมค์ของตัว Pocket สองกันนี้ DJI Mic เป็นไง โอ้โหโคตรดีเลยเจ๋งมากนะครับ แล้วก็ ผมให้ดูต่อ คือตัวไมค์เขาให้มาสองอันนะครับ ก็คือ มีสอง Channel ทำเป็นสเตอริโอก็ได้นะ หรือจะทำเป็น mono หรือจะเป็น mono safety ก็ยังได้นะครับ ก็คือเวลาที่มีการ peak ของเสียงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีการแบบลบหก ดี บี ไปเพื่อทำให้ไมค์มันไม่ peak อันนี้มีนะตัวเล็กมากนะ แล้วงานคือเนียนมาก งานสวยอะจริงๆ งานสวยเลย แล้วก็ที่ผมจะให้ดูอีกคืออะไรตัว ของ receiver receiver หน้าตาแบบนี้นะครับ แสงอาจจะสว่างไปหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่ receiver จะบอกยังไงเดี๋ยวผมจะ insert shot ให้ดู นะครับนี่หน้าตาแบบนี้ ก็จะมีปุ่ม power ด้านข้างนะครับแล้วก็มีตัว Type C ใช้อัปเดตพวกเฟิร์มแวร์ได้นะเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ย transmit ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ซึ่งผมก็อัปไปแล้วนะครับ output นี่อันนี้ต่อเข้า ที อาร์ เอส นะเข้ากล้องนะครับแล้วก็มีตัวหูฟัง หูฟังตัวนี้เอาไว้มอนิเตอร์เสียงได้อ๋อเป็นไง มอนิเตอร์เสียงได้ครับ แล้วก็พอร์ตด้านล่างเป็นพอร์ตชาร์จเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เห็นเนี่ยไอตัว transmit ก็มีพอร์ตชาร์จอยู่ด้านล่างนะ เห็นไหม ตรงนี้ไมโครโฟนนะอันนี้ก็คือไมค์ external นะเผื่อเราจะต่อพวกไมค์ลาวาเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้หน้าจอที่เห็นเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับเนี่ยผมว่ามันไม่เห็นแน่เลยนะเนี่ยเพราะตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่แสงมันสว่างเดี๋ยวผมไปอธิบายอ่ะผมไปอธิบายอีกทีให้ฟังแล้วกันนะ นะครับ ด้านล่างเป็นพอร์ตที่ใช้ในการต่อที่เราอยากจะใช้ไปต่อกับพวกมือถือที่เป็น Type C ต่อพวก Lightning ได้เพราะฉะนั้นเขาจะมีพอร์ตให้มาเป็นพอร์ต Lightning นี่พอร์ต Lightning หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมอยู่ในกล่องนะอยู่ในกล่อง แล้วก็ Type C นี่ นี่กับ Type C เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะใช้นะครับเราก็แค่เอาไอ้ตัวนี้สมมติผมอยากจะต่อนี้เข้า iPhone ใช่ไหมต่อเข้า iPhone ผมก็แค่สไลด์เข้าไปแบบนี้ นี่สไลด์เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ งับอ่าอันนี้คือผมสามารถใช้กับ iPhone ได้แล้ว ง่ายมากๆไง แล้วก็ บางคนจะบอกว่าเอ้ยโห เผลอไปกดปุ่มง่ายมากเลยทำให้มันไปสั่งงานอะไรเงี้ยจริงๆผมบอกก่อนมันมีฟังก์ชันครับกดตัวนี้ปุ่ม power กดหนึ่งทีเป็นการล็อกหน้าจอเพราะฉะนั้นเราจะสั่งอะไรก็ไม่ทำงานแล้วจนกว่าเราจะปลดล็อกหน้าจอโดยการกดปุ่ม power หนึ่งที นะกดปุ่ม power หนึ่งทีก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอ นะก็กลับมาใช้งานได้ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในการใช้งานทีนี้บางคนบอกเอ้ยแล้วถ้าไปต่อพวก ที อาร์ เอส ต่อกล้องอะทำยังไงในกล่องเนี่ยในกล่องตรงเนี้ย เขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการเป็นทำ belt เป็นตัวคลิปเข้าตัว hot shoe หรือ cold shoe นะครับ hot shoe ก็ไปต่อกล้องนะ cold shoe ก็ไปต่ออุปกรณ์ตัวอื่น นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ง้างมันออกมาหน่อยนึงง้างออกมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปกับตัว ตัวนี้ ผมเสียบเข้าไปก่อน ปึ๊บเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมขอต่อก่อนปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นคลิปเห็นไหม แงบแงบเห็นไหม หน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถไปต่อเข้ากับหัวกล้องได้ละต่อเข้า hot shoe กล้อง แล้วก็หันเข้ามามองได้ว่าเออสัญญาณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอไม่ใช้ก็ถอดออกแต่เวลาถอดออกไม่ใช่สไลด์แบบอย่างนี้ออกไปนะเนี่ยหักนะไปดูมุมดีๆนะ มันชวนให้เราเข้าใจผิดอะว่าเราจะต้องสไลด์ไปอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่เอาออกมาแล้วนี่ นะครับสไลด์ออกมาแล้วก็เก็บใส่เข้าตัว กล่องได้สบายๆนะเก็บเข้าไปเลยตรงอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่มัน ทำดีไซน์กล่องมาดีแล้วเนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยต้องมานั่งถอดเข้าถอดออกแบบนี้ทุกครั้งไหมผมตอบเลยว่าไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นผมต่อ Lightning แบบนี้อยู่ใช่ไหมผมสามารถจะเก็บเข้ากล่องได้เลยนะนี่ แล้วก็ชาร์จไปด้วยในตัวทันที พร้อมทำงานทันที แบบนี้เลย ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องมานั่งถอดขั้วออกบางคนบอกเฮ้ยมานั่งถอดเข้าถอดออกน่ารำคาญ ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นครับ พร้อมใช้งานทันที ง่ายๆ แบบนี้เลย เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆ ถ้าสนใจว่าอยากจะได้ไปเป็นเจ้าของผมจะทิ้งลิงก์ให้ว่าผมไปซื้อมาจากไหนนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆ จะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy หกสามเก้าห้า ฝากไว้สำหรับ ช่องเพจใหม่ที่กำลังจะมานะครับ ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่ผมเอามารีวิว และผมจะมาปล่อยต่อนะครับ ก็เป็น Facebook ที่ผมฝากไว้อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือแบ่งกันใช้ หกสามเก้าห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครอยากได้ของถูกคุณภาพดีแล้วก็ ของใหม่ครับ เพราะผมรีวิวเสร็จผมขายเลย <laughs> รอแล้วครับ ไปแล้ววันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ